วันนี้ก็มีนะครับตะกร้อสามสามครับชิงสองร้อยบาทครับตอนนี้
เขาเลิกเปิดเปิดเพลงแล้ว
เอ้ไม่ใช่ชิงสองร้อยห้าสิบครับมีทุกวันครับ ตอนนี้
สองพันครับ
ทีมเลครับแล้วก็ทีมน้ำแท่งพิษครับกำลังใส่กันครับ นะครับ นักกีฬาท่านไหนสนใจมาเลยครับสนามอบต.นโพกลางครับ
ชิงเงินรางวัลสามพัน
ป๋าเทพน้องเอิญโฟนสนับสนุนครับตอนนี้กำลัง วันนี้มีอยู่ห้าทีมครับ ค่าสมัครทีมละห้าสิบบาทครับใส่กันแล้วครับเนี่ย นี่ครับ เรียนน้ำแท่งพิษครับอันนั้นทีม ทีม เลบอลเตาครับ ตอนนี้เลเสิร์ฟมาครับออกไปครับเสิร์ฟไปไหนครับ อ่าครับตอนนี้เลเสิร์ฟครับเลเสิร์ฟมาครับลูกนี้จะอดเจเจียวไม่ขึ้นครับโอ้โห เจอเสิร์ฟครับ เสิร์ฟทำไงครับเสิร์ฟข้ามไปครับเลเปิดบอลยกเตาขึ้นเต็มรอบไม่โดนลูกครับโอ้โหอันนี้พงทบครับพงทบ ชนะไปแล้ว หนึ่งเซตครับ อ่าแพ้ป๋าเทพครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้อันนี้ป๋าชนะมาแล้วสาม สามแมตช์ครับจะเข้าชิงครับ เตาเตะไปโดนดีแล้วครับลูกนี้ อันนี้เลเสิร์ฟมาครับไม่ข้ามครับ
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้
อันนี้ เบนเสิร์ฟไอเจอเสิร์ฟเจอเสิร์ฟไปครับเลเปิดบอลยกเต๋าทำไงเต๋าเตะเต็มรอบครับลูกนี้โอ้โห
เจอจะเสิร์ฟ
มาตรฐานครับแก้ว อันนี้เลเสิร์ฟมาครับเลเสิร์ฟครับเสิร์ฟไม่เสิร์ฟไม่ข้ามครับ นี่เจอเสิร์ฟครับมานะครับวันนี้มีห้าทีมครับค่าสมัครทีมละห้าสิบบาทครับเจอกันทุกทุกทีมครับมาเลยครับ มาเลยครับโอเคครับฝากกดติดตามช่องน้องเอิญโฟด้วยนะครับ วันนี้มีทีมป๋าเทพป๋าไก่ป๋าเธอ น้ำแท่งพิษแล้วก็เลบอลครับวันนี้เจอมีห้าทีมครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ